ประวัติบางตอนของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ วัดระฆังโฆสิตารามธนบุรี มีนามเดิมว่าโต มีเรื่องเล่าขานกล่าวกันว่า เมื่อสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กรูปร่างของท่านแบบบาง ผู้ใหญ่จึงตั้งชื่อให้ตรงกันข้ามเพื่อเป็นการข่มนามว่าโต ท่านเกิดในรัชกาลที่หนึ่ง หลังมีการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้7 ปี บ้านตำบลไก่จ้น ท่าหลวงอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำปีวอก จุลศักราช 1150 เวลาพระบิณฑบาตซึ่งตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 ในหนังสือประวัติขรัวโตของพระยาทิพโกษากล่าวว่า ดวงชะตาของเจ้าประคุณสมเด็จนั้น สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ผู้สร้างพระกริ่งปวเรศผู้เขียน ทรงคำนวณถวายสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ด้วยมีพระประสงค์จะทรงทราบว่า ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 80 ปีขึ้นไป จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร แล้วจึงทรงพระราชทานไปยังสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ซึ่งได้ประทานให้แก่พระยาทิพโกษาลอกคัดเก็บรักษาไว้ อีกต่อหนึ่ง ดวงชะตาของเจ้าประคุณสมเด็จลัคนาสถิตในราศีใดหาทราบไม่ แต่ได้ค้นพบในที่อื่นที่มีอยู่ในหอพระสมุดแห่งชาติ พบว่ามีโหรบางท่านได้วางลัคนาของสมเด็จไว้อยู่ในราศีเมษ แต่ก็ยังพบหลักฐานในที่อื่นๆอีกกล่าวว่าอยู่ในราศีพฤษภ เนื่องจากช่วงเวลาที่พระบิณฑบาตกว่าจะออกจากวัดตอน6 โมงเช้าพายเรือมากว่าจะถึงบ้านโยม ก็คงใช้เวลาอย่างน้อยเป็นชั่วโมงเพราะต้องรับบาตรเรื่อยมา เวลาที่ลงไว้เมื่อวางลัคนาและเทียบกับอัตตชีวประวัติตลอดจนอุปนิสัยของท่านแล้วเชื่อว่าถูกต้อง ตรงกับความเป็นจริง มากกว่าที่จะอยู่ในราศีเมษ วงศกุลของสมเด็จกล่าวกันว่า สมเด็จเป็นพระราชโอรสในพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และคนทั่วไปทั้งหลายก็เข้าใจเช่นนั้น แต่เรื่องนี้ไม่เป็นที่กระจ่างแจ้งจึงไม่ขอยืนยัน มารดาของท่านชื่อเกสรธิดานายชัย เดิมเป็นชาวบ้านตำบลท่าอิฐอำเภอท่าโพ ต่อมาฝนแล้งติดต่อกันมาหลายปีการทำนาไม่ได้ผลจึงย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ณบ้านไก่จ้นท่าหลวง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่อย่างน้อยที่สุดท่านต้องเป็นเชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์จักรีซึ่งความปรากฏในจดหมายเหตุบัญชีน้ำฝนของสมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์เล่ม3หน้า44กล่าวว่า วันเสาร์แรม2ค่ำเดือน8ต้น ปีวอก จุลศักราช 1234 เวลา2ยาม สมเด็จพระพุทธาจารย์ถึงชีพิตักไสย ดังนี้สอให้เห็นว่าท่านต้องเป็นเชื้อพระราชวงศ์ กล่าวกันว่าเมื่อท่านเกิดแล้วขณะที่ท่านยังเป็นทารกนอนเบาะ มารดาพาท่านไปพักที่บ้านตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทอง พอท่านสอนเดินได้มารดาก็พาท่านมาอยู่ณบ้านตำบลบางขุนพรหม จังหวัดพระนครสืบมา ในการหลังท่านจึงได้สร้างพระพุทธรูปใหญ่ไว้ณตำบลทั้งสามเพื่อเป็นอนุสรณ์ เมื่อวัยเยาว์ท่านได้เริ่มศึกษาในสำนักเจ้าคุณอรัญญิก ซึ่งเจ้าคุณอรัญญิกเป็นชาวเวียงจันทร์ผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในวิปัสสนาธุระ มีคนนับถือมากมาย นามเดิมของท่านเข้าใจชื่อว่าแก้ววัดอินทรวิหาร ครั้นอายุ 12 ปีในปีวอกพุทธศักราช 2343 ได้บรรพชาเป็นสามเณร จะบรรพชาที่วัดสังเวชหรือวัดอินทรวิหารก็ไม่ทราบแน่ แต่สันนิษฐานว่าจะบรรพชาที่วัดอินทรวิหารด้วยเป็นสำนักที่ท่านเคยอยู่และก็ศึกษาอักขระสมัยมาตั้งแต่แรก เจ้าคุณบวรวิริยะเถระอยู่ เจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยาราม เวลานั้นเรียกว่าวัดบางลำพูบนจังหวัดพระนคร เป็นอุปัชฌาย์ ต่อมาจะเป็นปีใดไม่ปรากฏได้ย้ายสำนักมาเรียนอยู่ที่วัดระฆังเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมต่อไป ในตอนที่เจ้าประคุณสมเด็จจะย้ายมาอยู่ที่วัดระฆังนั้น มีเรื่องเล่าว่าคืนวันหนึ่ง พระอาจารย์ เห็นจะเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคปริญญาเอก ท่านนอนหลับฝันไปว่ามีช้างเผือกเชือกหนึ่งเข้ามากินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านจนหมดสิ้น แล้วตกใจตื่น ท่านได้พิจารณาลักษณะการที่ฝันเห็นว่า ชรอยจะมีคนนำเด็กมาฝากเป็นศิษย์และเด็กนั้นต้องกอบไปด้วยสติปัญญาอันสูงส่ง ต่อไปจะเป็นผู้ทรงคุณอย่างวิเศษผู้หนึ่ง ครั้นรุ่งเช้าท่านจึงสั่งพระและเณรว่า วันนี้ถ้ามีใครนำเด็กมาขอให้รอพบท่านให้จนได้ เผอิญในวันนั้นเจ้าคุณอรัญญิกได้พาสามเณรโตมาถวายเป็นศิษย์ศึกษาพระปริยัติธรรม พระอาจารย์นั้นก็ยินดีรับไว้ด้วยพิเคราะห์เห็นพฤติการเป็นจริงตามความฝัน เรื่องของสมเด็จเจ้าประคุณอันเนื่องด้วยการศึกษาพระปริยัติธรรมนั้น ได้ฟังผู้หลักผู้ใหญ่เล่ากันมาว่า ท่านได้เล่าเรียนในสำนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นาคปริญญาเอกวัดระฆังเป็นพื้น และได้เล่าเรียนต่อสมเด็จพระสังฆราชสุขวัดมหาธาตุบ้าง นอกจากนี้จะได้เล่าเรียนที่ใดอีกบ้างหาทราบได้ไหม เล่าว่าเมื่อเป็นนักเรียนท่านมักได้รับคำชมเชยจากครูบาอาจารย์เสมอว่ามีความทรงจำดี ทั้งมีปฏิภาณอันยอดเยี่ยม ดังมีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อท่านเรียนพระปริยัติธรรมในสำนักสมเด็จพระสังฆราชนั้น ก่อนจะเรียนท่านกำหนดว่าวันนี้ท่านจะเรียนตั้งแต่นี่ถึงนั่น ครั้นถึงเวลาเรียนท่านก็เปิดหนังสือออกแปลตลอด ตามที่กำหนดไว้ว่าท่านทำดังนี้เสมอ จนสมเด็จพระสังฆราชรับสั่งว่า ขรัวโตเขามาแปลหนังสือให้ฟัง เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันดอก ยังมีข้อน่าประหลาดอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเรียนรู้ปริยัติธรรมแต่ไม่ได้เข้าแปลหนังสือเพื่อสอบปริญญาซึ่งในสมัยก่อนนั้นการสอบพระปริยัติธรรมไม่ได้ออกเป็นข้อสอบเหมือนปัจจุบันวันนี้ การสอบในครั้งนั้นต้องสอบพระปริยัติธรรมต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระสังฆราชณวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นการสอบด้วยปากเปล่าสุดแต่ผู้จะเป็นประธานกรรมการและกรรมการจะสอบถามอย่างใดต้องตอบให้ได้ ถ้าตอบไม่ได้ก็หมายความว่าตกเพียงแค่นั้น และแปลกยิ่งกว่านั้นก็คือ มีผู้เรียกท่านว่ามหาโตตั้งแต่แรกบวช ปรากฏในบัญชีรายนามพระสงฆ์พระราชทานฉันและสดับปกรณ์รายร้อยในงานพระราชพิธีวิสาขบูชารัชกาลที่3วันแรม2ค่ำเดือน6แต่ไม่ลงปี มีนามเจ้าประคุณสมเด็จเขียนว่า มหาโตปริญญาเอก บางแห่งว่ามหาโตปริญญา4ประโยคแรก แต่บางคนเรียกว่าขรัวโต ทั้งนี้เพราะเห็นว่าท่านมักจะชอบทำอะไรแปลกๆไม่ซ้ำแบบของใคร เป็นเรื่องธรรมดาของอัจฉริยะบุคคลซึ่งตามปกติ คนส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจในอัจฉริยภาพอันมีความหมายสูง อัจฉริยะบุคคลแทบทุกท่านเมื่อยังมีชีวิตอยู่มักจะมีผู้เข้าใจว่าบ้าเสมอ มีมติอยู่ข้อหนึ่งว่าอัจฉริยะบุคคลและคนบ้านั้น อยู่ห่างกันเพียงก้าวเดียว ว่าถึงความรอบรู้พระปริยัติธรรมปรากฏว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จเป็นผู้ที่แตกฉานในพระไตรปิฎก มีชื่อทั้งเป็นผู้เรียนก็เรียนเก่งเรียนเก่งกว่าใครๆเป็นครูก็สอนได้ดีเยี่ยมมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ศิษย์ที่เป็นปริญญาเอกและทรงสมณศักดิ์สูงก็คือหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์ ทัตวัดพระเชตุพน เจ้าประคุณสมเด็จโตสิ้นชีพิตักษัยณหอสวดมนต์วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดธนบุรีเมื่อเวลา2 ยาม วันเสาร์แรม2 ค่ำเดือน8ต้น ปีวอกจุลศักราช 1234 ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ในรัชกาลที่ 5 คำนวณอายุได้ 85 ปี ครองพรรษาได้ 65 พรรษา นี้ก็เป็นประวัติบางส่วนบางตอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี ที่จำปาชาแนลนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบรับฟังดังที่กล่าวมาแล้ว ขอได้รับความขอบคุณจาก จำปาชาแนลครับผม